สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้เปิ้นสายฮาเด้อค่ะกสิพามาถามประวัติหลวงปู่หลวงปู่เจ้าขาหลวงพ่อขาหนูขอถามประวัติเนี่ยค่ะเพิ่นเป็นมาจั่งใดค่ะหลวงพ่อที่ว่าเพิ่นละสังขารล่ะสังขารเป็นแก้วมรกตบ่ค่ะ
จ้า จ้า
ไป
คันอยากนั่นไปหาเจ้าอาวาสเด้อผู้นั่นนะ
หาเจ้าอาวาสบ่
กุฏิ อ่ากุฏินั่นแป๊บเดียวแล้วอยู่หั่นล่ะคราวเดียว
บ่ค่ะเอาคร่าวๆก่อนบ่ได้บ่ค่ะ
ครับ คร่าวๆคร่าวๆก็บ่มีหยังแล้วเราก็ทำอิฐเราก็มรณะอ่าธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะ
เป็น บ่ค่ะ ค่ะแล้วก็แล้วก็เลยแล้วก็เป็นหยังคือ
แล้วก็มันก็เริ่มมาได้ สี่ห้าปีนี้มันก็เป็นเล็กๆน้อยๆขึ้นมาเรื่อยๆมันบ่มันบ่เป็นพืชเที่ยเดียวนะ
อ๋อ ค่ะอ๋อ
ถือว่าเป็นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเอาไปเอามาก็เลยเป็น
อืม เป็นนี่คือเป็นมรกตบ่ค่ะเป็นสีมรกต
แม่นสีมรกตเลยจ้ะ
ขึ้นเลยบ่ค่ะ ค่ะอันนี้อันนี้วัดชื่อหยังก่อค่ะนี่
วัดจุมพล
วัดจุมพล
เอ่อ
จังหวัดไอ้
วรพจน์อุปถัมภ์ก็ชื่อเลานั่นล่ะ
โอ้บรพต
อ่า
เขาเรียกหลวงพ่อบ่ค่ะ
แม่น
หลวงพ่อบรพต
หลวงปู่หลวงปู่วรพจน์
หลวงปู่วรพจน์
อ่า
อืม
หลวงปู่วรพจน์วิธาน
ค่ะหนูก็เพิ่งมาครั้งแรกหนูก็เห็นอัน
อืมอยู่ทางใดล่ะ
พี่หนูนากับพี่โจนี่ล่ะเพิ่นพากันอันพากันมานำกันค่ะมากับลุงพลป้าแตน
โอ้
ค่ะเพิ่นทำบุญแจกข้าวอันนั้นน่ะให้อาหารเด็กน้อยแล้วก็สู่ขวัญมันกำลังสิมานำก้นนี่ล่ะค่ะ
อ่าเอาคือบ่มาพี่ล่ะบัดนี้ โอ้ติมานำคน
หนูก็เลยนั่นนั่นเพิ่งได้ทำช่อง YouTube ครั้งแรก
อ่าอ่า อ่าอ่า
ค่ะ
นั่นล่ะเพิ่นก็ละสังขารได้กับปีนี้ก็เป็นสิบเก้าที่เข้ายี่สิบก็สิปีใหม่นี่ล่ะ
อ๋อยี่สิบปี
อ่ายี่สิบปีกำลังสิเข้า
ปีใหม่นี่เป็นคือครบยี่สิบปีแม่นบ่ค่ะ
อ่าเข้าเขตยี่สิบปี
เพิ่นละสังขารนี่อายุเท่าใดแล้วนะคะตอนนั้น
ร้อยหนึ่งปี
อ๋อร้อยหนึ่งปีบ่ค่ะโอ้เป็นช่วงเวลาแบบประมาณเกือบยี่สิบกว่าปีเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ที่ว่าเริ่มแบบว่าเป็นอันอันสีมรกตขึ้นเรื่อย
อันนี้ก็มันสีสีมรกตนี่ก็เพิ่งจะสี่ห้าปีขึ้นหลังนี่เอง
ๆโอ้เพิ่งเป็นนี่บ่ค่ะอ๋อค่ะสาธุสาธุเนาะ
จ้า เออเออ
เออ
สงสัยเพิ่นก็สิอธิษฐานไว้นั่นละ
แม่นบ่ค่ะ
เออแล้วเพิ่นเป็นพระระดับ
อ๋อ
อ่ากรรมฐานอ่ะ
ไอ้ กรรมฐานพระกรรมฐานเนาะค่ะเนาะ
อืมอ่าพระกรรมฐานพู้นแหล้วตั้งแต่สมัยพู้นละเพิ่นก็ไปเดินธุดงค์พ้อกันกับหลวงพ่อของหลวงพ่อคุณเพิ่นเพิ่นเพิ่นพ้อหมดนั่นล่ะ
ค่ะ แม่นบ่ค่ะ
สายพระธุดงค์เพิ่นไปพ้อ
อา
กันหมดนั่นล่ะ
ค่ะ
พู้นละเพิ่นก็คุณโอ้ยห้อยเจ็ดเจ็ดนั่นน่ะเพิ่นก็ไปหมดนั่นน่ะไปธุดงค์คือจังพระดังๆเพิ่นนั่นล่ะ
แม่นบ่ค่ะ ค่ะค่ะ
เพียงแต่ว่ามันเราของบ่อยากออกตัวอันอันอันนี้ซื่อๆเราเก็บตัวของเรา
อ๋อค่ะ
เออเราบ่อ่าเป็นเอกอาคือจังนั่นอันนี้คือจังหลวงพ่อของผู้คูณไปจั่งซั้นน่ะผู้เพิ่นนั่นเนาะอืมจังซี้
ค่ะ อา ค่ะ อืม
แล้วก็เราอยู่ของเราอยู่จั่งซี้สมถะอ่าผู้ผู้รู้ก็จั่งรู้ผู้บ่รู้ก็แล้วไป
ค่ะ อ๋อค่ะ
เออแล้วแต่ผู้ที่ศึกษา
ค่ะ
อ่า
อืม
จังเหยียบรถเดี่ยงนี่ก็คือบ่มีหยังดอกกันโชเฟอร์นั่นก็มีอันสิแม่นแฟนเราหรือแม่นอั่น ผู้สาวก็บ่ฮู้สมัยนั้นเนาะมันก็ตั้งแต่พศศูนย์สามแล้ว
ค่ะ
เออก็นั่งอยู่ข้างหน้าไอ้โชเฟอร์ก็เลยว่าก็สิก็แนวก็สิเป็นคือคือจังอาตมาจังซี่ล่ะซุมื้อเนี่ยมั้งก็สิเป็นคือจังเหลียวเบิ่งก็คือสิเป็นพระน้อยพระหยังก็บ่ทันได้ดังเนาะ
อืม ค่ะ
เออเอานั่งทางหลังก็ได้ดอกหลวงปู่อันหลวงพี่หั้นนะ
อ่า
อ่าผู้โชเฟอร์นั่นน่ะ
ค่ะ
มันสิบ่เดียงบ่ล่ะโยมหั้นนะเราว่านั่น
อ่า
ก็อันโชเฟอร์ก็หัวเราะฮือๆแล้วเนาะบางไปเราก็จักสิว่าจังไดของเราแล้วเราก็เหยียบขึ้นไปมันก็เดียงเงือกหน้าเธอเลยเลย <laughs> ก็ได้ลงมากราบแล้วก็บอกอันเชิญเราขึ้นไปนั่งข้างหน้าให้ผู้หญิงมานั่งข้างหลัง
อ๋อ ค่ะค่ะ
รถคันนั้นก็อยู่เขาเจ้าว่าอยู่บ้านนี้อยู่บ้านกุกทุมนี่
อืม อืมค่ะ
อืมเขาเจ้าบ่บ่ขายสมบ่อนุรักษ์ไว้หั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้
รถคันที่เราเหยียบเดียงนี่
อันเหยียบยังก็ค่ะ
เหยียบรถนี่แหละ
โอ้เหยียบรถที่ว่าเป็นประวัติเนาะ ที่ว่าเป็นประวัติมาอ่า
อ่าที่เป็นประวัติที่ดังที่สุด
ที่ว่าดังที่ว่าแม่ยิ่งนั่งข้างหลัง
ผู้หญิงน่ะนั่งอยู่ข้างหน้ากับโชเฟอร์โชเฟอร์บ่
โอ้นั่งอยู่ข้างหน้าโอ้นั่งหน้าโชเฟอร์
อันบ่ให้ไปนั่งข้างหน้า
บ่ให้พระนั่งข้างหน้าบ่ให้หลวงปู่นั่งข้างหน้า
แม่น อ่าหลวงปู่เราก็เลยว่ามันสิบ่เดียงบ่ล่ะว่าซั่นนะ
อืม มันสิบ่เรียงบ
เอ่ออันนี้ก็
เออ
วันนี้เราก็บ่ว่าจังไดโชเฟอร์ก็บ่ว่าจังไดเราก็ย่างมาข้างหลังก็เราก็สิว่าอันนั้นนี่แล้วเราก็เหยียบขึ้นมันก็หัวก็เงื้องเธอเลยขึ้นเลย
เอาเงินเดียงอีหลี
แม่น <laughs> นั่นล่ะ
<laughs> ก็ได้มาอัญเชิญ
นั่นเว้ยก็ได้แล้วได้มักกะมาแล้ว
อ่า ค่ะ
อ่านั่น
อันเออนามนามก็คือนามชื่อหลวงปู่อัน
อ่าประวัติ หลวงปู่วรโพธิ์
ชื่อเล่นจั่งซี้ฮ้องเพิ่นฮ้องจั่งใดค่ะ
บ่บ่มีแล้ว
มีแต่วรพจน์แม่นบ่ค่ะหลวงปู่วรพจน์
ก็ แม่นก็คันคันแม่นนั่นสิสมัยเด็กๆก็สิเอิ้นพดเอิ้นพดจังซี่เด้อตัว
อ๋อหลวงปู่วรพจน์โอ้แม่นบ่ค่ะ
ก็สิไปประมาณนั้นล่ะ เออคนพูนคนร้อยเอ็ดพูนคนบ้านน้ำอ้อมพูน
อืม โอ้คนร้อยเอ็ด
เกษตร
ค่ะคนเกษตร
เราเกิดอยู่เกษตรวิสัยพูน
ค่ะก็เลยมาอยู่นี่
บ่แม่นเด้เราก็บวชมาเออเราก็บวชอยู่พุ่นล่ะ
ไปหลายหม้องบ่ค่ะ ปฏิบัติ หลายหม้อง
เออเราก็บวชตั้งแต่ได้ยินแว่วๆมาอันอันพี่พี่สาวนั่นอันไล่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราบ่อยากไปเลี้ยงแล้วไล่ตีไล่ตีเอาไปมาเราก็บัดอันจังได๋บุจังไดก็ดีเราก็เลยหามาหนีบวชเณร
หลาย อ่า
บวชเณรแล้วก็ ก็สิงในผ้าเหลืองเลยก็เรียนก็บวชเรียนเขียนอ่านโอ้ยเราก็จบตั้งแต่ทำเอกตั้งแต่สมัยเป็นเณรน้อยพุ่นละ
อ๋อ ค่ะ โอ้ สาธุนะคะเนาะ
เออเป็นพระเป็นหยังมาแล้วก็มาต่อ
ค่ะ อันนี้เป็นเป็นประวัติของหลวงปู่วรพจน์นะคะเนาะ
แม่คร่าวๆอันนี้แหละคร่าว
คร่าวๆของวัดไอ้วัดอยู่นี่วัดคือวัดชื่อวัด
ๆวัดจุมพูน
วัดจุมพลนะคะค่ะมาถามแล้วไอ้หลวงปู่ชื่ออันว่าจังไดล่ะคะน้า
อันหลวงปู่วรพจน์วิธาน
บ่หลวงปู่ที่บอกอยู่
อ่า
<laughs> พระอาจารย์นี่มา
โอ้อ่าศิลณรงค์น้องนา
อ๋อสิรถล่องนามาไปอยู่วัดนี่จำพรร
จ้า กับมันมันก็บวชได้สองปีแต่ว่าเป็นคนเป็นคนนั่นบ้านนี้
อ๋อบ่ได้สองปี เป็นคนอยู่นี่บ้านนี้โอ้ก็เลยรู้จักประวัติเป็นบ่ค่ะ
เออ อันนี้ก็อันก็หนีออกจากบ้านก็ตั้งแต่พูนตั้งแต่อายุสิบหกสิบเจ็ดปีแล้วมันก็มานี่กลับขึ้นมานี่ได้สองปี
อ่า ค่ะ อืม
ตะกี้ก็ไปหาอยู่หากินพละกรุงเทพกรุงไทยพละ
ค่ะ อ๋อ
เออ
ค่ะค่ะสาธุสาธุ
ลูกเต้าเขาก็อยู่พู้นหมดเมียก็ตายตั้งแต่โดนแล้ว
ค่ะ อ่า
เออน่ะไปได้เมียอยู่พู้นอยู่ร้อยเอ็ดพู้น
ค่ะค่ะ บ่ค่ะอ๋อประวัติหลวงปู่วรพจน์เนาะ
อ่าเมียตายแล้วก็ลงกรุงเทพแค่นั้นน่ะ
ค่ะแล้วสิ
แล้วก็หัวก็มาบวชนี่ล่ะได้สองพรรษานี่
ค่ะขอบ ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะสาธุสาธุค่ะ
อ่า จ้าเจริญพร
ค่ะสาธุสาธุค่ะ กราบนมัสการนะคะ สาธ
ห่วยุ สิได้อยู่ศาลาบ่น้อบัดนี้พระบ่ได้ญาติโยมสิบ่
<laughs>
ยินลุงพลมาสิบ่คักบ่เถิง
ลุงพลบ่ค่ะลุงพลสิมาลุงพลสิมากับป้าแตนน่ะได้ยินแม่นบ่ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ เป็นวัดเด้อค่ะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง สังขารนะคะของหลวงปู่วรพจน์เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ ค่ะเปิ้นสายห้าเด้อค่ะเด้อสาธุ สาธุนะคะเป็น บรรยากาศเด้อค่ะสาธุขออนุญาตเด้อค่ะเด้อลูกหลาน มากราบหลวงปู่ ขอถ่ายภาพหลวงปู่นี่เด้อค่ะเด้อ อโหสิกรรมให้กับลูกนี่เด้อดูขอถ่ายภาพ เพื่อที่ให้ผู้คนได้กราบไหว้นำเด้อค่ะ สาธุสาธุ ดูพี่ดูพี่เขาสาธุสาธุอันนี้เป็นคำสวดเด้อค่ะเด้อ เป็นคำบูชา คำบูชาสวดมนต์ของหลวงปู่วรพจน์เด้อค่ะ เป็นสังขารของหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นภาพเด้อค่ะเป็นภาพของหลวงปู่ สาธุเด้อหลวงปู่เจ้าค่ะ อ่านี่เป็น หลวงปู่วรพจน์ค่ะเด้อ สาธุสาธุ ค่ะ สาธุ นี่เป็น เบิ่งสังขารของหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ ไปยัง สาธุสาธุ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สาธุ นี่ก็เป็น บุคคลมากราบไหว้นะคะเด้อสาธุสาธุ หลวงปู่ไปดูสังขารหลวงปู่เด้อ สังขารเป็นพระแก้วมรกเป็นพระแก้วมรกตนะคะ คนนะคะเด้อผู้ใดเห็นภาพนี้ก็ขอให้ถือ อนุโมทนาสาธุนำเด้อขอให้มีโชคมีลาภ เป็นบุญเป็นกุศลหลวงปู่วรพุทธเจ้าค่ะสาธุเด้อหลวงปู่เจ้าค่ะ ลูก ขอขมากรรมขอถ่ายรูปหลวงปู่ อัน ออก ให้ผู้คนได้กราบนมัสการหลวงปู่วรพจน์นะคะ เรียกว่า นี่นะคะสังขารของหลวงปู่จะเป็นแก้ว เป็นสีพระแก้วมรกตนะคะสาธุสาธุ สาธุหลวงปู่เจ้าค่ะ ลูกทำ YouTube ครั้งแรกช่อง YouTube เปิ้ลสายฮาก็ขอให้มีผู้คนติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe คนฮักไข่ ให้เด้อหลวงปู่เด้อค่ะ สาธุเด้อหลวงปู่เด้อ สาธุเป็นบุญวาสนา ที่ได้มากราบนมัสการหลวงปู่วรพจน์ สาธุสาธุ สาธุสาธุ เด้อค่ะเป็นเลขเด้อเอาพากันเบิ่งเอาเด้อค่ะเลขเลขตัวใด เลขอีหยังน้อนี่ ขันน้ำมนต์มีเลขพร้อมเด้อค่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ให้เบิ่งเอาเด้อค่ะมันเป็นเลขอีหยังเด้อค่ะเด้อเป็นเลขอีหยังมีโชคมีลาภเด้อค่ะเด้อ ปู่ วิธานปู่วรพจน์วิธาน สาธุ ค่ะ ก็ได้ฟังตำนานของหลวงปู่แล้วค่ะเด้อก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะติดตามช่อง YouTube เปิ้ลสายฮาได้เด้อค่ะ ส สวัสดีค่ะ